มันเป็นปืนพกที่แรงที่สุดในโลก และชื่อของมันคือ Smith and Wesson ห้าร้อย Magnum ถูกผลิตครั้งแรกในปีคศ สองพันสาม ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ผลิตโดยบริษัท Smith and Wesson ซึ่งถ้าเกิดเราเอากระสุนของปืนชนิดนี้ไปเทียบกับมือเรา มันจะใหญ่มากจนใหญ่เทียบเท่ากับนิ้วเราได้เลย ระยะหวังผล หนึ่งร้อย หลา กระสุน ห้า นัด ขนาดลำกล้อง ห้าสิบ มิลลิเมตร การใช้งานหลักของมันก็คือใช้เพื่อล่าสัตว์ใหญ่ เช่นพวกช้างเป็นต้น มันทำงานเหมือนกับปืนลูกโม่อื่นๆ แต่แรงถีบที่เพิ่มขึ้นมากจากการยิงกระสุนจุดห้าศูนย์ หมายถึงมันต้องมีวิธีการบางอย่างที่ทำให้ง่ายขึ้นสำหรับการยิงมัน ซึ่งก็คือร่องตรงปลายกระบอกปืน สิ่งนี้ช่วยพาแก๊สที่พุ่งออกมาไปด้านหลังและด้านบน ซึ่งช่วยลดการกระดกของกระบอกปืนและแรงถีบ สิ่งนั้นสามารถทำให้ปืนยิงซ้ำได้เร็วขึ้น และนี่ก็คือความต่างของขนาดกระสุนจุดสี่สี่แมกนัมและจุดห้าศูนย์แมกนัม